สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมครับร้าน KMIT.com ตึกคอมศรีราชานะครับ ก็ยังอยู่ในโซนของโน้ตบุ๊กกันดีกว่า วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊กกันดีกว่านะครับ เจอหลายอาการแล้วเกี่ยวกับคีย์บอร์ดที่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ซ่อมทีละปุ่มได้ไหมหรือถึงขั้นต้องเปลี่ยนแผงหรือว่ามีวิธี ประยุกต์แก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ลักษณะของคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์โน้ตบุ๊กจะเป็นประมาณนี้ ใช่ไหมครับ อาการเสียของมันเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็น พิมพ์ไม่ได้ นะครับ พิมพ์ได้บางปุ่ม ใช่ไหมครับ เอาอาการที่เสียก่อน อาการที่เสียเนี่ยที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยก็คือพิมพ์ไม่ได้ หรือพิมพ์ได้แค่บางปุ่มนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเวลา คีย์บอร์ดเวลาที่เขา ส่งมาเนี่ยมันจะเป็นทั้งแผงแบบนี้ นะครับ เราไม่สามารถ จะไปซ่อม ทีละปุ่มได้นะครับ เพราะว่าด้านเนี่ยมันเป็น แถบแม่เหล็กแนวยาวนะครับ ไม่สามารถไปแกะเฉพาะปุ่ม มานั่งแก้ซ่อมปุ่ม สมมติกดปุ่มนี้ไม่ติด หรือกดปุ่มนี้ไม่ติดจะแก้เฉพาะปุ่มเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าการเสียเบื้องต้นคือพิมพ์ไม่ติดเลยเนี่ย หรือพิมพ์ติดแค่บางปุ่ม แล้วก็เสียแค่บางปุ่มเนี่ย เปลี่ยนยกแผง นะครับ เปลี่ยนยกแผงแบบนี้เลยนะครับ ส่วน อีกอาการหนึ่งที่เจอคร่าวๆจะเป็นนี่แหละ ปุ่มหลุด ปุ่มหลุด ปุ่มหลุดเนี่ยสาเหตุก็อาจจะ เด็กเล่นใช่ไหมครับ เด็กแงะ มีสัตว์เลี้ยง ตัวนี้นะครับ ให้สังเกต มันจะมีปุ่มยางตรงนี้ ใสๆ ถ้าจุกยางตรงเนี้ย ยังอยู่นะครับ ดูนะครับ จุกยางเห็นไหมครับ ยังอยู่นะครับ โอกาสที่จะเอาปุ่มของแป้นชนิดเดียวกันมาใส่เนี่ย ยังใช้ได้ เปลี่ยนได้ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนทั้งแผงนะครับ เอาแค่ปุ่มพลาสติกด้านบนเนี่ยของมันเนี่ยที่เป็นรุ่นเดียวกันชนิดเดียวกันเนี่ยมาใส่ได้นะครับ นี่จุกยางนี้สำคัญมาก เราลองพิมพ์ เราจะลองใช้นิ้วพิมพ์สัมผัสดูก่อน ถ้าสมมุติว่าโอเค กดแล้วมันยังพิมพ์ได้ตัวอักษรนี้ยังขึ้น ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งแผงนะครับ มาที่ร้านอาจจะหาปุ่มของ คีย์บอร์ดที่เขาเสียแล้วเขาทิ้งไว้ให้เนี่ยมาเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้เป็น trick ง่ายๆ บางคนไปเจอบางร้านเนี่ยโอ้ปุ่มหลุด แต่จุกยางยังอยู่ เชียร์เปลี่ยนทั้งแผง อันนี้แล้วแต่ความซวย ของแต่ละท่านนะครับ ถ้าเจอแบบนั้นก็ แล้วแต่เวรกรรม แต่ถ้ามาที่ร้านเนี่ยผมแนะนำให้นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆของแป้นพิมพ์นะครับ เรียบร้อยเป็นทริคง่ายๆ สั้นๆ เล็กๆ นิดเดียว ถ้าใครที่ไม่ทราบก็อาจจะพลาดไปนะครับ แต่พอรู้ไว้ก็โอเคจะได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆ ถ้าเจออาการพวกนี้ก็ลองหาวิธีแก้ไขกันดูนะครับ ก็ถ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ เพื่อเป็นความรู้แก่เพื่อนๆ คนอื่นๆต่อไป บางคนเขายังไม่รู้ทริคพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า คอมพิวเตอร์เพื่อนๆพี่ๆมีปัญหาอะไรก็แนะนำมาใช้บริการที่ร้านได้นะครับ ร้าน kmit.com ตึกคอมศรีราชานะครับ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมเว็บเพจกันได้ ในนั้นก็จะมีคลิปเก่าๆที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ น่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค นั้นวันนี้ก็ ทริคเล็กๆ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันต่อว่า จะให้ทริคอะไรลูกค้าอีกนะครับ โอเค สวัสดีครับ